ดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการทำสีพื้นลายไม้ด้วยโปรแกรม Photoshop CS6 นะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ ไปที่ไฟล์ค่ะ เลือก New ค่ะ เลือกกระดาษตามต้องการเลยนะคะ แล้วกดโอเค แล้วไปเลือกที่ Point Bucket Tool นะคะ ที่นี่ค่ะ กดค้างไว้แล้วก็จะมี Point Bucket Tool ให้เลือกค่ะ แล้วเลือกสีพื้นค่ะ ส่วนมากถ้าเป็นลายไม้จะเป็นสีน้ำตาลเข้มกับสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ให้เลือกทั้งสองทั้งข้างบนและข้างล่างได้เลยค่ะ จากนั้นให้เข้าไปที่ฟิลเตอร์ค่ะ เข้าไปที่ Render ค่ะ แล้วก็เข้าไปที่ Fiber จะเป็นสีแบบนี้นะคะ แล้วให้เราเลือกความละเอียดของพื้นลายไม้ได้ค่ะ จากนั้นให้กดตกลงค่ะ หรือโอเคค่ะ ถ้าบันทึกนะคะ จะบันทึกที่ไฟล์ แล้วก็ Save As ค่ะ แล้วให้พิมพ์ชื่อว่า ลายพื้นลายไม้หรือชื่อที่ตามต้องการ แล้วให้บันทึกเป็น JPEG นะคะ หรือ JPG แล้วก็ Save ค่ะ ก็จบแค่นี้เลยค่ะ